โอ้โห เมื่อกี้ผมค้างตรงนี้ครับ ผมเลยโหลดใหม่มาเล่น <laughs> โอเค ไปต่อ ไปต่อ เมื่อกี้ค้างเลยครับ ต่อเลย ต่อเลย นี่ไง มาถูกทางได้ไงวะเนี่ย ฟุกมากเลย เหมือนไอตัวตาเดียวไล่ต้อนเราอะ กระตุกอีกแล้วนะครับ แหม กระตุกอีกแล้วนะ อาจจะไม่ซิงค์ตรงกับภาพอยู่แล้วเนี่ย What the hell <laughs> เจอเบียนย่าไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าเจอครับ นี่ไง เจอแล้ว เจอนี่ละ กดเลย ตรงนั้นใช่ป่ะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว หนีก่อน หนีพ้นไหมเนี่ย ไปดิ ไปดิ เร็ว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  ไล่ต่อแล้ว ไล่ต่อแล้ว เฮ้ย อันไงมัน โอ้ย เจ็บเลย ไล่ต่อแล้ว มันไล่ต่อแล้วละ ไป หนีสิ นี่อะไล่ต้อนงี้ไง มันหนียังอะ นี่ไง อุ้ย มันต่ออีกอะ เออ โอ้โห ตายเลยครับ โห เล่นใหม่เลยอะ วันนี้เกี่ยวสวิตช์แล้วไปดีกว่าวะ ไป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  ผมว่าไปทางนั้นแน่ๆเลย เฮ้ย ทางตันเวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงสกัดมันก่อน อุ้ย นั่นน่ะ ปิดน่ากลัวอะไรเลยวะ ไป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  อุ้ย เห็นปะ
Vital signs.
เฮ้ยมุดได้ไหมเออมุดได้ว่ะโอ้โหตรงนี้นี่ว่ะแม่ แค่นี้มันก็มาไม่ได้แล้ว ระวังมันเลี้ยวมาเว้ยมันเลี้ยวมาเลี้ยวมาระวังเฮ้ยตรงนี้ระเบิดนี่ว่ะ วัดข้างบนเหรอวะเนี่ย มันจะมาอีกแน่เลยว่ะนั่นไงมาแล้ว เดี๋ยวยิงสกัดมันก่อน ไป โอ้โหมันทำลายอานุภาพน่ากลัวมากเลย ไปโอเคเอ้ยถึงไหมถึงไหมเออถึงโอเค โอเค ต้องไปกดสวิตช์ระเบิดใช่ไหมเนี่ย โดนไล่ล่าว่ะ ไหนวะเนี่ยสวิตช์อะเจอแล้วเจอสวิตช์แล้วโอเค ไป อ๋อนี่ไงทางไปต่อของเราใช่ป่ะ เฮ้ย มันต่อ อ่ะมันหนีไปแล้ว มันหนีแล้วครับมันหนีไปแล้วโอเคมันหนีไปแล้ว โอ้ยตายหลายรอบมากท่านผู้ชมผมจำไม่ได้ไงไปยังไงอ่ะ มาเกมมันหลายปีแล้วครับ เอาพลังเฮกซ์ ได้เปล่าไม่ใช่ว่ะ โดนหลอกแล้ว เฮ้ยอันนี้โหลดฉากเปล่าวะอยากใส่กระสุนก่อน ไป โอ้โห โอโซนเลยทันทีทันใด อะไรเนี่ย อ๋อเคมีเคมีเคมีครับ
Levels detected.
อ๋ออ๋อ โหสารเคมีว่ะอันนี้ โอเค เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนโอ้โห ได้ไปไงวะเนี่ย ไหนคือทางไปต่อวะน่าจะทางนี้นะครับ เหมือนไม่ใช่ว่ะ นี่เรามาพักใจตรงนี้วะ อุ๊ยโดนอีกแล้ว นี่มันเรเดียชันนี่วะอือหือ โอโซนก่อนเลย ไปทางไหนท่านผู้ชมผมนึกไม่ออกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปึ๊บโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
Blood toxin levels detected. Seek medical attention.
โอ้ยต้องไปเติมพลังใหม่เลยโอ้แย่ว่ะ เดี๋ยวได้แป๊บเดียวด้วยนะ ทางนู้นไม่น่าใช่ว่ะโอ้โห เอ้ยเอ้ยขึ้นดิอื้อหือ ไม่ใช่ทางไปต่อหรือเปล่าผมไม่รู้เลยว่ะ มันไม่น่าก่อทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย ทำไมใบบัวมันสุดตรงนี้แสดงว่าที่นี่ไปต่อหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไม่ใช่ละ โอเคมาตรงนี้นะครับ แสดงว่าเซฟสินะ บางทีภาพไม่ตรงผมก็เลยไม่ต้องตัดมันเลยดีกว่า อย่าบอกว่าทางนี้อะ อ๋อไม่ใช่วะ ทางนี้ครับถูกแล้วแต่ว่าไปทางไหนต่อ
Warning, blood toxin levels.
อึ๊บ อ๋อต้องไปตามนี้หรือเปล่าอ่ะ นี่ไงมันจะไม่โดนพิษหรือเปล่าเนี่ยเออใช่ว่ะ อ๋อลงไปเลยครับมาโถตรงนี้เองอ่ะลงไปเลย ลงไปเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มาไล่ล่าเราเปล่าวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆอ่ะ หล่นลงมาแล้วเนี่ยถูกทางด้วยเนี่ย มันไงโอ้โห มันปิดทางเราอ่ะ มันปิดทางเราครับ ไม่ไปแล้วงั้นเหรอ ก็เลี้ยวนี่ดิ รออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เป็นพลังเฮกเอากับโอโซนโอเค ครบเลย แต่เสียงมันส่งแล้วใช่ไหมเนี่ย มีเสียงว่ะ โอเคของครับ โอเคยิงเลย ถึงยังเนี่ย เฮ้ยอันนั้นแน่เห็นนะเว้ย ต้องทนใช่ไหมเนี่ยเออเหอ อุ้ยเจ็บ มีให้เก็บแม่ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลย นี่ไงมันไส้นักยิงก่อน เฮ้ยหรือทางเดิมวะอันนี้เออนี่ทางใหม่ทางใหม่โอเคทางใหม่อันนี้ โหเต็มเลยว่ะ เฮ้ยดงเฮกแคปเลยวะเนี่ยโยนระเบิดก่อนเลย อุ้ยโดนไหมนั่นน่ะ อุ้ย หนีก่อนหนีก่อน โอเคหนีทางนี้ โหกว่า มันหนีแล้วมันหนีทางนี้ว่ะ นี่ผมคำมั่วนะเนี่ย เฮ้ยอันนั้นแน่ ยิงก่อนแล้วยิงก่อนเลยเนี่ยรู้หรอกรู้หรอก อ๋อโอเคยิงใหญ่ได้ เก็บได้ครับ
70%.
อ๋อมีของนี่เองโอ้ดีว่ะ ยิงไปเลย โอ้ย นี่มามุมนี้อีกแล้วเนี่ยฮะ ต้องไปซ้ายนะครับรอบนี้ แล้วก็ยิงไอ้นี่เหมือนเดิม ยิงนี่ยิงนี่เออยิงนี่ยิงนี่ เอาล่ะผ่านไปได้แล้ว เดี๋ยวไฟมาแป๊บนึงอ่ะไปได้ จำไม่ได้ว่าตรงไหนวะ เฮ้ยตรงนี้มั้งเนี่ย เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว หนีทางนี้ดิเออ ไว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  หนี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 ก่อนหนีก่อนยังสู้ไม่ได้ยังสู้ไม่ได้แต่ยังสู้ไม่ได้ ยิงก่อนอุ้ย ยิงโอเค โอ้โหโอ้ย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 มันตกมันตกมันตก
Lacerations detected.
ผิดทางผิดทางเอาละคราวนี้มาใหม่ครับมาใหม่ อุ้ยตบเลย หนีหนีตอนนี้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้หนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ อุ้ยอุ้ยมันตบมันตบมันตบโอเค ทางนี้ทางนี้โอเค เฮ้ยมันไปได้อยู่ไปได้อยู่โอเค โอ้ย อุ้ยไฟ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  fire fire ทั้งนั้นเลยโอ้โห เฮ้ยเราจะตายปะเนี่ย โอเคไปทางนี้ไปทางนี้ โอเคทางนี้มั้ง เออมอดไปซะ อ้าวเสียงเพลงจบแสดงว่าปลอดภัยว่ะ นี่ยังไม่สู้กับมันเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวนะไปไหนต่อวะ อ๋อผมรู้แล้ว เห็นไอ้พวกนี้ก็คือยิงเลยครับ เอาไปยิง เอาละเพิ่มน้ำเพิ่มระดับน้ำนะครับ หมดหรือยังหมดแล้วนะหมดแล้วนะครับ ไปนี้ต่อได้เลยโอ้โห ยังไม่หมดอีกครับยังไม่หมดเวรหมดกรรมอีก อ๋อยิงนี้ต่อโอเคเฮ้ยไฟลามไฟลามเฮ้ยรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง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  ไฟมันลามว่ะ โหดีนะมันลามสุดตรงเนี้ย เออไอพวกเฮกแคปตายเลยว่ะ ดีเหมือนกัน อ๋อเฮกแคปมันสิงสถิตอยู่นี่เองว่ะ โอเค โอโซนจ๋าพี่มาแล้ว คริสตัลเฉยๆตรงนี้ก็ลงได้ดิ ดำน้ำไปเลยครับอันนี้ เอ้ยเดี๋ยวเกือบไปแล้วโอ้โหตรงนี้เต็มเลยว่ะ อันนี้ดูจากข้างล่างว่ะ โอเค จัดการมันก่อน เรียบร้อย ดูด reverse นี่ว่ะอันเนี้ย โหยังไม่จบอีกอะ หนังต้นฉบับนิดเดียวเองอะ อ่าฮะ โอเค เครื่องดับน้ำอีกแล้ว เสมอตัวไปได้ต่อ ระวังระวังระวังไอ้ตัวดูดด้วย นี่ไงตัวดูด เออยิงได้จริงว่ะ ยิงได้เฉพาะปืนพกเท่านั้นด้วยนะ ถึงหรือยังเนี่ย ยังไม่ถึงอีกครับ แต่ใกล้ถึงแล้วล่ะ ขับไป ออกครับออกออกอย่างนี้ไม่ใช่ละ สูงขึ้นอีกโอเค โอ้อีกแล้วอ่ะ หลีกหลีกหลีกหนีมันซะเลยอันนี้ไง ง่ายไหมล่ะ ไป ผมไม่ตัดแล้วกันเนาะตอนที่ผมตายอ่ะ โอ้โห โอเคอ๋อหล่นลงไปเลย เอายังไม่ใช่วะ โอ้ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยยังไปต่อได้อีกอ่ะ อ๋อมันผมจำไม่ได้ไงว่า ป่าบอสไอตัวนี้มันโอ้โห แม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆว่ะ นี่กลับมาที่เดิมมะเนี่ย นี่มันที่เดิมนี่ว่ะ วัดนี่มันที่เดิมนี่ อ้าวผมมาที่เดิมทำไมวะเดี๋ยวขอสำรวจก่อนงงแล้วเริ่มงงแล้ว ยิงนี่ก่อน อ้าวกระสุนหมดแล้ว อย่าให้ผมมาที่เดิมทำไมวะเนี่ย เริ่มงงละ เริ่มงงอีกครั้งแล้ววะ ทำอันนี้แล้วตกลงมา ก็ยังงงอ๋อนี่ไงโถเอ้ย ตรงนี้นี่เองครับ เหลือไปเห็นพอดี อ่ะยิงกระเทาะ น้ำปิ่มขึ้นมาเยอะๆเลยทีนี้ อ่ะสูงขึ้นหน่อยสูงขึ้นหน่อย สูงขึ้นอีกว่าน้ำคราวนี้ โห สูง แต่ไม่เพียงพออ่ะต้องไปต่ออีกครับ ต้องสูงอีกอ่ะสูงอีกครับต้อง ไปยิงเพิ่มแล้ว ไม่เจอไม่ปราบมันสักทีว่ะ ถ้าจะใกล้ถึงบอสที่จะปราบจริงๆต้องขอตัดนะเพราะว่านั้นมันใช้เวลานานมาก โอ้โห ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวยิงก่อน ลูกโม่ดีกว่า ไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย เออโดนละ โอ้โหตรงนี้เหยียบได้เลยนะ ตรงนี้จะร่วงไหมเนี่ยน่าจะร่วงว่ะ อ้อยสังหาร โอเค เฮ้ยมันจะเผาใช่ไหมเนี่ย อ๋อแล้วก็ระเบิดลงมา ยิงดิ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ น้ำขึ้นมาแล้ว เฮ้ยแต่น้ำทำงานว่ะเอ้ยแต่ไฟทำงานแปลกแต่จริง เฮ้ยทำไมมันสูงขึ้นเรื่อยๆวะ สูงแปลกๆแล้วอ๋อไอ้ตรงนั้นแน่เลย เหลือกระสุนนัดเดียวอ่ะ นี่ไงทางนี้ทางไปต่อใช่ไหม โหพลังเฮก กระสุนพร้อมเลย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  ชิบหายแล้วโอ้โห หลบดิรออะไรอ่ะ นี่ไง สกัดไปก่อนครับโอเค ไฟกันไว้ เฮ้ยยังไม่ตัด part ว่ะนึกว่าตัดแล้วเมื่อกี้ เออใช้โอกาสนี้ใช้โอกาสนี้หนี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 เลยหนีเลยหนีเลยโอเคโอเคโอเค หนีตอนนี้แหละหนีตอนนี้แหละอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันละมันเอาละ ยิงโอเคไป ยิง โอ้โหโอ้โหลามดีมาก ลามดีจริงๆ โอเคของ
85%.
อ้าวมาถึงบอสแล้วครับ โอเค ลุยมาเลย จะแบ่ง part เอานะครับ มาเลยมา come on แก สูขีดตรงนี้แหละไอตาเดียว แกจบเหแล้วล่ะนี่คือลานประลองของเราสองคน ไป เฮ้ยเยอะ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  เอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอเค
Warning. Hazardous chemical.
ยิงก่อนโอเค โอ้ปล่อยเยอะเลยว่ะรอบนี้ ไป เย้ จุดอ่อนไหมเนี่ยโอ้ย เฮ้ยมีของสนับสนุนมาช่วยว่ะ อุ้ยโดนตบเลย เอ้ยติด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 โอเคโอเคโอเค เอามา
65% power
มาเอ้ยตรงนี้กระเด็นเลย
80%.
ไปโอเค มาลายประลองเราสองคนมาเลย สู่คิดก็ตรงนี้แหละแกนี่ไง เพิ่งรู้ว่ะผมปาตรงนี้ได้ ยังอยู่มาเลย อุ้ย ไม่เกี่ยวเลยว่ะ โอเค หลังนี้ได้สู่ขีดกันสองคนแล้วล่ะมาคัมมอนเบเบ้ ลานประลองเราสองคนมาเลย แบ่ง part นะครับแบ่ง part มันยาวเกินแล้ว โอเค อุ้ยอุ้ย โอ้ย
Warning. Hazardous chemical.
ไป นัดสุดท้ายนัดสุดท้าย อุ้ยโดนกระเด็นหน้าตัวเองว่ะ ยา หมดโอเค ธนูใช้ทุกอย่างที่มีเลย โอเคสำรองโอเคสำรองสำรอง
5%.
สำรองสำรอง คือสุดท้ายแล้วมั้ง
Percent.
ไหนอยู่ไหนละอยู่ไหนละ เฮ้ยมันมุดไปอีกว่ะอันนั้นนั่นแน่มุดต่ออีกนะ มันหนีครับผมโอเค ไปต่อเลยไปต่อเลย เฮ้ยมันหนีว่ะ เสียงนีเลนเหรอวะเนี่ย อ้าว chapter ใหม่แล้วเหรอ What the hell เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย chapter ใหม่แล้วครับ เฮ้ยมางงๆเออจบเลยแล้วกันตอนแรกว่าผมจะตัด part แล้วโอเคโอเคโอเค เออจบ part พอดีเลยว่ะโอเคครับผมพอจะเพียงเท่านี้เลย โอ้โห ตอนแรกผมอาจจะตัดหั่น part แล้วนะคงต้องขอกลับลำพูดนะ คือจบเลยครับผมนี่คือ chapter ใหม่ Interpolar นะครับผม พอจะเพียงเท่านี้เลยนะครับผม จบครับจบ part แล้วจบ part แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมที่ช่องมูโซเกมมิ่งกันด้วยนะครับผม เอาละผมมูโซเกมมิ่งต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน Black Mesa ใน part ต่อไปครับผม bye ผมเสือครับเจอกันใหม่ครับผม